สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับเจในรายการ Culture Shake ค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่านะคะยังคงเป็นเจ้าหญิงในความทรงจำของใครหลายคนทั่วโลกนะคะ ถึงแม้พระองค์เนี่ยจะสิ้นพระชนม์ไปแล้วตั้งแต่ปี 1997 ก็ตาม โดยภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะคะ ที่เป็นภาพยนตร์ชีวประวัติของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยออกฉายในปี 2021 ค่ะ แต่ว่าในประเทศไทยนะคะ ออกฉายในปี 2022 มีชื่อเรื่องว่า Spencer ค่ะนำแสดงโดยนักแสดงจากภาพยนตร์ Twilight ค่ะ ก็คือคริสเตน สจ๊วตนั่นเอง
3 days.
แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะที่ใครหลายคนอาจจะจดจำได้ค่ะ เวอร์ชันนี้แสดงโดย นาโอมิ วัตส์นะคะ ชื่อเรื่องว่า Diana ออกฉายไปในปี 2013 ต้องบอกว่าบทของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ เป็นบทที่มีความท้าทายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางอารมณ์ สีหน้า ท่าทาง หรือแม้กระทั่งสำเนียงค่ะ ถึงแม้นาโอมิ วัตส์นะคะ เธอจะเป็นชาวอังกฤษ แต่เธอเองก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักเรื่องสำเนียงเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเบื้องหลังการแสดงของทั้งสองคนกันค่ะ นาโอมินะคะ เธอเป็นชาวอังกฤษที่ไปเติบโตที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ทำให้ช่วงที่จะต้องรับบทเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ย เธอเองก็มีความกังวลต่อความคิดเห็นของสาธารณชนที่มีต่อเธอเช่นเดียวกัน โดยนาโอมินะคะได้บอกว่าลักษณะสำเนียงของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยค่ะ จะมีความเป็นชนชั้นสูง แต่ในทางกลับกันก็มีความอบอุ่นอยู่ด้วย แถมลักษณะการพูดนะคะ พระองค์เนี่ยจะขยับพระโอษฐ์หรือว่าขยับปากเนี่ยเพียงเล็กน้อย เท่านั้น
What goes on in a hospice or there's been a bomb.
แล้วนาโอมิก็ยังเสริมอีกนะคะว่าตอนที่เธอสังเกตเนี่ยตัวเธอเองจะเป็นคนที่ขยับกล้ามเนื้อทางด้านขวาค่อนข้างเยอะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ ซึ่งพระองค์เนี่ยจะขยับกล้ามเนื้อทางด้านซ้ายมากกว่า นาโอมิก็เลยตัดสินใจค่ะ ใช้ไม้จิ้มค็อกเทลนะคะ คาบเอาไว้ในปากเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อทางด้านขวาเนี่ยไม่ต้องทำงานเยอะค่ะ ส่วนในระหว่างแต่งหน้านะคะ นาโอมิก็เล่าให้ฟังว่าเธอแล้วก็ช่างแต่งหน้าเนี่ยจะต้องทำงานอย่างหนักในเรื่องของการแต่งดวงตา เพื่อที่จะให้เหมือนเจ้าหญิงไดอาน่ามากที่สุดค่ะ โดยเธอใช้มาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ แถมระหว่างการแต่งหน้าเธอก็จะต้องคอยดูวิดีโอเพื่อฟังสำเนียงการพูด แล้วก็ดูลักษณะท่าทางการขยับศีรษะ การขยับร่างกาย รวมไปถึงลักษณะการมองที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าหญิงไดอาน่าด้วย ส่วนนักแสดงคนล่าสุดนะคะที่รับบทในเรื่อง Spencer นะคะก็คือ คริสเตน สจ๊วต เธอเองก็เริ่มศึกษาจากการดูภาพของเจ้าหญิงไดอาน่า การอ่านชีวประวัติค่ะ รวมไปถึงการดูภาพยนตร์ ซีรีส์ แล้วก็สารคดีต่างๆ ซึ่งตัวเธอเองก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีเรื่องราวเหล่านั้นเผยแพร่ออกมา เพราะทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะศึกษาความเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าได้มากขึ้น ส่วนในเรื่องสำเนียงที่ใครหลายคนต่างเป็นห่วงนะคะ คริสเตนเนี่ยก็ใช้เวลาถึง 6 เดือนค่ะ ในการศึกษาภาษานะคะ กับครูฝึกภาษาถิ่นค่ะ ที่ชื่อว่าวิลเลียมโคนาเชอร์ เขาเนี่ยเคยทำงานร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆ ที่รับบทเป็นเจ้าหญิงไดอาน่ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ The Crown หรือในภาพยนตร์เรื่องไดอาน่าที่นำแสดงโดย นาโอมิ วัตส์ ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คริสเตนยังเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าจากการศึกษาของเธอนะคะทำให้เธอเห็นว่าเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยบางครั้งพระองค์ก็ทรงพูดเร็วค่ะ บางทีก็พูดอยู่ในลำคอ หรือบางทีพูดออกมาก็จะเป็นเสียงที่ราวกับลอยอยู่ในอากาศ และแต่ละครั้งนะคะที่เธอพูดในการให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดกับครอบครัว พูดกับประชาชน ทุกครั้งสำเนียงและลักษณะการพูดจะไม่เหมือนกันเลยค่ะทำให้คริสเตนเนี่ยจะต้องทำการบ้านแบบหนักมากๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผลตอบรับที่ได้กลับมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะทุกคนก็ชื่นชมในความพยายาม แล้วก็ความเป็นนักแสดงมืออาชีพของคริสเตน ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นนักแสดงที่แค่แสดงเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าเท่านั้น แต่เธอต้องการที่จะเข้าถึง แล้วก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าหญิง ในขณะที่เธอแสดงเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าด้วย สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามเรื่องราวของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ก็สามารถรับชมได้ทั้งในเรื่องไดอาน่า สเปนเซอร์ รวมถึงเวอร์ชั่นอื่นๆด้วย ส่วนใครที่สนใจเรื่องราว Pop Culture สนุกๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ในรายการ Culture Shake ในทุกช่องทางของ The People ค่ะ